สวัสดีครับ ผมนายธาวัน พาพงษ์พันธ์ รหัส ห้าสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์สองห้าหก ครับ นี้จะมาทำชิ้นงาน การบ้าน นะครับ ที่ชื่อว่า ดาวกระจายนะครับ ก็จะออกมาเป็นผลสำเร็จเป็นรูปนี้นะครับ ครับ เริ่มแรกเราก็มา การสเก็ตนะครับ ลง front plane ก็ได้ครับ อืม ครับทำการ สร้างเส้นมาหนึ่งเส้นนะครับ กำหนดให้มัน อยู่กึ่งกลางกับ จุดกำเนิดเลยนะครับ เสร็จเราจะสร้าง นี่ สามเหลี่ยมขึ้นมา เพื่อ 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 ครับจากนั้น เรากำหนด ให้ทุกเส้นครับ equal กันนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ต้องอยู่ ตรงกันด้วยนะฮะ จากนั้นครับกำหนดให้ จุดนี้กับจุดนี้ครับ อยู่ระดับเดียวกันด้วย ให้อันนี้กับอันนี้ครับ ตั้งฉากกันครับตั้งฉากกันครับมันจะได้สมมาตรกันครับ อันนี้กับอันนี้ฮะ ตั้งฉากกันครับ โอเค เราทำการใส่ขนาดให้กับมันนะฮะเราต้องการใส่ขนาดเลยครับ สามสิบ ให้ แปดสิบแล้วกันนะฮะ โอเค เอาอยากรู้ความสูงมันเฉยๆนะครับ ไว้ประดับบารมี ไม่เอาได้ครับ แค่นี้พอ ครับ จากนั้นให้ทำการ เราจะ ใส่แกนเข้าไปครับ insert axis นะฮะ insert เราจะเลือกเป็นเส้นตรงนะครับ อย่างนี้ โอเค ไม่รู้ใส่ไปได้ใช้ป่ะนะครับ เสร็จ แล้ว จากนั้นกลับมาที่ตรงสเก็ตของเรานะครับ เราจะมาทำการ extrude กันนะฮะ ครับใส่ หน้าแล้วก็สามนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ต่อไปเราก็ ทำการ ลบ ลบคมกันนะครับ ลบคม chamfer ครับ chamfer นี่เลย จะลบกี่มิลดี ครับสามลบสามมิลนะครับ ผมทำมาแล้วก็คือประมาณยี่สิบห้าองศากำลังโอเคฮะ ครับ เราทำการ เลือก ส่วนที่เราจะลบนะฮะ คือ ฝั่งนี้นะครับ เรากด flip หนึ่งทีนะฮะ แล้วก็มาทำที่ฝั่งนี้ครับ กด flip ออกอีกทีครับ ติ๊กถูกฮะได้มาอย่างนี้ฮะ ผิดครับ ลืม ผมข้ามขั้นตอนไปฮะ ขออนุญาตย้อนกลับนะครับ เราจะมาลบกันทีหลังนะครับ เราจะมา mirror กันก่อน mirror mirror เราจะเลือก เลือก plane ไหม เราไม่เลือก plane เลย เราเลือกตรงนี้เลย เสร็จ อันนี้ก็คือ อันนี้ โอ้โห ติ๊กถูกครับ ไม่ มหัศจรรย์แท้ ครับ ต่อไป ก็ไปที่ chamfer ใหม่ฮะ ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วครับ เอาใหม่ กดที่นี่หนึ่งทีนะครับ เป็นอย่างนี้ เราจะ flip ออก กดที่ฝั่งนี้ครับ แล้วก็จะ flip ออกครับ ถูกฮะเดี๋ยวออกมา เป็นรูปเป็นร่างนะฮะ โอเค ต่อไปนะครับ ทำการสเก็ตนะครับ สเก็ตไปเลยฮะ จะมา สเก็ตกันนะครับ ที่ผิวนอกเลย ใส่วงกลมเข้าไปหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ทำการสเก็ตนะครับ ที่นี่จุดกึ่งกลางตรงนี้ฮะ ไว้นะครับ แค่นี้พอ สองอันพอ กำหนดขนาดให้มันครับ ให้ตรงนี้รัศมีเท่ากับ diameter เท่ากับ diameter เท่ากับ ให้ diameter ตรงนี้เท่ากับเจ็ดนะฮะ ตรงนี้เท่ากับสิบแล้วกันครับ โอเค ทำการ extrude cut ออกไปเลยครับ ตัดออกไปเลยฮะ พุ่ง อ่า เป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ต่อไป เราใช้คำสั่ง circle pattern นะฮะ โดยที่อย่าลืมเลยสำคัญมาก ลองโชว์ temporary axis จากนั้นเราจะทำนี่มีแค่สี่วงเท่านั้นนะครับ เก้าสิบ องศาแน่นอนฮะ ให้เลือกแกนหมุนก็คือ ผิดแกนครับ ผิดแกนฮะ แกนหมุนจริงแล้วมันควรจะหมุนรอบ รอบแกนนี้นะครับ อันนี้ ครับ ตรง Feature Pattern นะฮะ เราจะคลิกตรงที่เรา extrude cut ไปนะครับ ก็คือตรงนี้ แต่เราเนี่ย ต้องเลือกแกนให้ถูกครับ เราจะหมุนรอบแกนไหน ครับ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้งงนะครับ กดนี่นะครับ circular pattern เนี่ย จริงแล้วแกนเราสร้างมาทำไมก็ไม่รู้นะครับ ปิดไปเลยครับ เรากดตรงนี้ฮะ แกนเราเลือกนี่ ให้เรากดอันนี้ แต่เราจะมีวงกลมแค่สี่อันนั้นครับ ใช่ ลองดูครับ ห้าม เสร็จไหมครับ ครับ จากนั้นก็ทำการใส่สีให้กับชิ้นงานเราหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะฮะ โอเค เราไม่เอาสีดีกว่า เราไปเลือกให้มันเหมือนของจริงเลยครับ เป็นเหล็กครับ เราจะเลือกเหล็กที่เป็น สตีลนะฮะ จะเป็นสตีลสวยๆครับ นี่ครับ นี่ฮะ เหมือนกับนินจา ขอจบการนำเสนอไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ